สวัสดีจ้ากระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้กระถินน้อยสิพามาพบมาพ้อกับเมนู หมกปลาเล็กปลาน้อยจ้า ปลาซิวปลาสร้อยปลาขาวมนปลาสมปูสมปุยกระถินน้อยไปใส่ตรงมาได้จ้ามื้อนี้กระถินน้อยก็สิมาหมกแซ่บๆหอมๆให้กิน ขั้นตอนแรกก็เอาปลาของเฮามาล้างทำความสะอาด เก็บขี้ยิงขี้เหงื่อเก็บเศษไม้เศษหญ้าออกให้หมดก่อนเด้อจ้า นี่ล้างหลายๆน้ำเลยจ้ะ จะได้บ่เหม็นเนาะ กินปลาเล็กปลาน้อยสิได้เพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกายจ้า อันนี้บ่ต้องขอดเกล็ดบ่ต้องเอาขี้บ่ต้องเอาไส้ออกเด้อจ้า กินได้ทั้งโตเลย อันนี้เราก็มาเฮ็ดตำเครื่องก่อนเนาะ มื้อนี้ตำเป็นบักพริกดิบจ้า ตำตำตำบ่ต้องละเอียดเกินไปจ้ะ เอาพอปกปกเป๊กเป๊ก อันมื้อนี้อั่นตะไคร้นี่กระถินน้อยก็สิทุบๆแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆเอาเด้อจ้า บ่ได้ตำละเอียดเนาะ แบบว่าเวลาเราคุ้ยหมกปลานะ เราสิได้กินโตปลาเน้นๆ บางเทื่อคันมีตอนตะไคร้น่ะมันสิสากปากจ้า ใส่ตะไคร้ลงไปเลย เฮ็ดแบบนี้ก็เฮ็ดให้หอมได้คือกันจ้า บักพริกใส่ลงไป ผงนัวอย่าให้ขาด น้ำปลาร้านัวๆใส่ลงไปเลยจ้า คนคนคนให้เข้ากัน ลืมใส่เกลือจักน้อยหนึ่งจ้ะ ผู้ใดอยากใส่น้ำปลาเพิ่มก็ได้เด้อ แต่อันนี้กระถินน้อยกะแล้วว่ารสชาติมันจะโอเค ลืมอีกแล้วจ้า ลืมใส่กระเทียม หมกปลาใส่กระเทียมบุบๆลงไปจักหน่อยนี่แซ่บเด้อจ้า ยามคุ้ยถึกตอนกระเทียมแฮ่งแซ่บ ผักอีตู่อย่าให้ขาดจ้า อันนี้ผักกะแยงจ้ะ กระถินน้อยก็หั่นๆใส่ลงไปเนาะ มันเหี่ยวจักหน่อยจ้า เก็บมาแต่เช้า พริกลูกโดดจำเป็นมากจ้า ใส่ลงไปเลย จากนั้นเราก็คนให้เครื่องต่างๆเข้ากัน อันนี้สามารถคนได้เด้อจ้า บ่ต้องย้านมันคาวเนาะ เวลาเราไปปิ้งไปหมกแล้ว มันก็สิมีแต่ความหอมล่ะจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาใบตองของเรามาวางสองชั้นเลยจ้ะ มื้อนี้กระถินน้อยก็สิห่อแบบพับๆคือจั่งเขาเฮ็ดขายตามตลาดนะจ้ะ หมกละสิบหมกละซาวเนาะ มื้อนี้อีแม่บ่อยู่ กระถินน้อยก็สิได้หมกเองห่อเอง ก็สิผู้ร้ายจักหน่อยก็ขออภัยหลายๆเด้อจ้า นี่ก็ พับๆมั่วๆไปจ้า เฮ็ดจั่งใดก็ได้ขอให้ใบตองบ่แตกแล้วก็บ่เหี่ยออกจ้า พับๆๆใส่เข้าไปเลยจ้ะ ปีนบึ้บ อันนี้เราก็เติมถ่านจักหน่อยจ้ะ ใส่ไฟอ่อนๆเนาะ เวลาเราปิ้งหมกมันจะได้บ่ไหม้ก่อนสุกจ้ะ นี่เสร็จแล้วเราก็เอาใส่เหล็กปิ้งเลย ก็ปิ้งไปจนใบตองมันเปลี่ยนสีเป็นสีแบบ เริ่มใหม่ๆเกรียมๆจักหน่อยจ้ะ แล้วก็ มันสิบ่มีน้ำหยดๆออกมาจ้ะ แสดงว่าปลาของเราเริ่มสุกเริ่มแห้งได้ที่แล้วจ้ะ นี่ประมาณนี้เนาะ ใช้เวลาประมาณจักสิบห้านาทียี่สิบนาทีล่ะจ้ะ ก็สุกพอดี เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเปิดผ้าอบกันนะคะ เปิดเลย นี่ฝีมือการห่อของกระถินก็ได้การอยู่เด้ ปลาก็ยังอยู่ในความสวยงาม นี่หน้าตาเพิ่นก็จะเป็นจั่งซี้จ้ะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บหอมหอมจ้ะ ได้คำข้าวเหนียวใหญ่ๆร้อนๆมาคุย สุดยอดเลยจ้า ไม่อยากจะบอกเลย มาเด้อมาเด้อจ้า ช่วงนี้ฝนตกจ้า ก็จะมีปลาเล็กปลาน้อยปลาอิหยังหลากหลายเนาะ ก็สิเป็น เอ่อ เมนูหลักๆเป็นพวกปลามาเฮ็ดสู่กิน สำหรับมื้อนี้กระถินน้อยก็ขอโตไปคุยหมกปลาก่อน บ๊ายบายจ้า